พ่อเคยบอกไว้จะ
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ โดยการบริหารงานของนางสมควรวงแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนเจดีย์ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์เป็นห้องสมุดแห่งที่ 57 เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยได้จำลองรูปแบบมาจากพระราชวังจันทร์เกษม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2539 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2540 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ยึดถือคติปฏิบัติ งานบริการเป็นหัวใจสำคัญของห้องสมุด โดยได้นำระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการบริการ เพื่อช่วยเหลือให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกรวดเร็วในการบริการงานห้องสมุดที่มีประสิทธิภาพ สามารถบริการข้อมูลความรู้ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของห้องสมุดได้อย่างกว้างขวาง ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ และสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาจากอินเทอร์เน็ต รวมทั้งสมาชิกห้องสมุดสามารถเข้าไปดูข้อมูลของห้องสมุดได้จากที่บ้าน ทำให้ห้องสมุดมีชีวิต ผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจ และมีความสุขในการใช้บริการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ได้จัดมหกรรมกศนส่งเสริมการอ่านในชุมชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระชนมายุครบ 60 พรรษา สมเด็จเจ้าฟ้านักอ่านของปวงชนชาวไทย ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 เมษายน พุทธศักราช 2558 โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย เพื่อเป็นการปลูกฝัง และสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชน ตลอดจนมุ่งเน้นส่งเสริมการอ่าน การใฝ่รู้ และการแสวงหาความรู้ให้กับประชาชนในชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมการอ่านที่เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างกว้างขวาง ต่อเนื่องในทุกพื้นที่ของชุม กศน.อำเภอดอนเจดีย์ได้เปิดศูนย์อาเซียนศึกษาขึ้นในบริเวณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ ในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2558 โดยมีนางอรนิต วันนุช ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งศูนย์อาเซียนศึกษา มีประชาชน นักเรียน นักศึกษา และคณะศึกษาดูงาน เข้ามาศึกษาหาความรู้เป็นจำนวนมาก กิจกรรมภายนอกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ ได้จัดกิจกรรมต่างๆภายนอกห้องสมุด ดังนี้ กิจกรรมหนูน้อยร้อยใจใฝ่ปัญญา ซึ่งจัดกิจกรรมสำหรับเด็กที่มีอายุ 0-5 ปี เพื่อให้มีนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสืบสานธรรมะ โดยจัดกิจกรรมบุฟเฟ่อาหารสมองณวัดดอนเจดีย์ เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและส่งเสริมการอ่านของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์ กิจกรรมดอนเจดีย์ Read for Life จัดขึ้นณบริเวณ เทศบาลอำเภอดอนเจดีย์เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสื่อและความรู้ต่างๆเพื่อให้มีนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมดอนเจดีย์ Read for Life กับบ้านหนังสืออัจฉริยะ ซึ่งจัดขึ้นณบ้านหนังสืออัจฉริยะในพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์ เพื่อให้ประชาชน ในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงสื่อและความรู้ต่างๆได้อย่างง่าย นอกจากนี้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ยังเข้าร่วมโครงการปฏิบัติราชการเพื่อบริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆของอำเภอดอนเจดีย์อีกด้วย ในวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ ได้รับเกียรติเข้ารับการประเมินเชิงประจักษ์ การตัดสินการประกวดห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2557 และในวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2558 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ ได้เข้ารับมอบโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ห้องสมุดประชาชนดีเด่นประเภทห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ประจำปี 2557 ณ หอประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต